ไป พี่น้อง สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน วันนี้ยายจะไม่กล้าผ้ามวนผ้าลงทงลงทาได้จ้าเด้อ ไป ไปลุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องสิหมานบ่มือนี้ก็ลมแห้งแห้ง หนาวก็หนาว เด้อจ้าเด้อจะได้ก็รักษาคุณสุขภาพ ทุกผู้ทุกคนในแฟนคลับเอ้ย ยายก็สิรักษาคือกันแหละ หนาว <laughs> ไปลุ่นกับยายกับตาเบิ่ง สิหมานบ่มื้อนี้ มาไก่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวมันว่าง เอ้ย มาพามาแล้วก็จะจะได้ไปหัก ทำงานเขาอีกเนาะขาย ลอตเตอรี่เขาพามาก่อน เนาะพี่น้องเนาะ ขายก็บ่ทันมืดอยู่ ลุยต่อเลยจ้าเด้อ นี่
สวัสดีค่ะ
ไปตาทอง โอ้ <laughs> ตาทอง วันที่สองเถื่อให้มันหมานเด้อตาทองเอ้ย มื้อนี้ <laughs> เอา ลุยลุยโอ้เย็นหนาว ได้อันใดเอาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ น้อง พอ ท่านมาเบิ้งเบิ้งไกลๆเบิ้ง ท่านอยู่ติ นั่น อ๋อ ตัวเล็กเหี่ยวหมานเลยจ้าเด้อ ปาดนั่นหมานหมานหรือเบิ้งไกลๆด้วยจ้านี่ อยู่ใต้เพืองนี่ มาแล้วมามาอื่นกันมาเด้อ <laughs> เออเย็นเนาะเถาเนาะ อืม
หนาว
พอได้เขียดพี่น้อง ฮาวฮาว เอามีปลาเอาปลา เนาะพี่น้อง
งามงาม
มีปลาเอาปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปอดนี่
ปลาดุกงามงามเนี่ย
อืม ตัวงามๆเลย อ๋อ
งามงามพี่น้องปลาดุกนะ เอ้ยนี่นี่นี่เห็นมั้
สองตัวแล้วหมานหมานไปหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นั่น หาปลาค่อนด้วยหาอะไรด้วยเนาะพี่น้อง
หาปลาค่อนด้วย หากบด้วย
อืมเอาทุกอย่างที่กินได้ เอาตัวยาวๆบ่เท่านั้น
เอาหยังตัวใหญ่
เอา นั่นนั่นนั่น นี่ เห็นบ่พี่น้อง อ่าน
ตัวเดียว
เออพุ่นขนาดขนาดน้ำหลายยังจับได้อยู่ <laughs> เออเอาถ้าพุ่นก็จับ ให้เบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ ปอดนี่
ปลาสองมือนี่
นี่ ปลาเอาปลาตัว
พอกินกับสมหุง
อืม เออเอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเอ้ยลมหนาว ลมแห้งลมแห้ง ลมหนาวมาอีกแล้วเด้อจ้า อืมเสียง ดัง
ปีใหม่แล้ว
เสียงดังอันนี้เสียงลมดังวือๆก็ขอโทษขออภัยเด้อ เอาหาไปเรื่อยๆยายไปบ่ทันตาท้องดอกย่านมื่น <laughs> เจ็บขาฮึฮึ ไม่หยังเขา เออ อ๋อ
คุบยังบ่ทันบ่เด้อ
น้ำมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่
ถือว่าถึง
ว่าจะถือปลาดุก <laughs> ปลาเข็งกับหูต่อถือกันดิ <laughs>
กบนี่
นี่ตัวใหญ่ๆเนาะ เบิ่ง เออเห็นบ่พี่น้องนั่น
นี่ แบนแห้งบ่ได้พี่น้องมันสิตก
เบิ่งไกลๆ เห็นบ่พี่น้องเบิ่งไกลๆเบิ่ง นี่ พูน มันยังหลายไปสันบก เขียดีน่า พี่น้อง โอ้ยแจ๋วแจ๋วเลยตัวนี้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เออเอาใส่กับกระชังเด้อมันสิเต้นออกเลย มันบ่มีผา เออ นี่
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
นั่นนั่น
อีหลีพอ
บ่ บ่สิเต้นก็บ่อยากเชื่อ อืมเออ นี่ ตัวเดียวก็เสียวได้เว้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวหนึ่งคูหนึ่ง เออเป็นคูเลยเออนั่น นี่ นั่น เออมาแล้วพี่น้องตัวที่สอง ตามมา
ติดติด
ติดติดเลย โว้ยว่าแตะกบ เอาทุกอย่างเลยเถอะ <laughs> เถา ปลาดุกคือมันบืดขึ้นมาเถา น่ะไห้ ข้อยตกใจก็ว่าแต่งู
มันหลุดเข้าไป
อืมตี
เข้าไป
งูนะ
โอ้งูมันป่าบ่
น่ะเอา
อี แล้วกูก็ตีเปาะอันตราย
เอาแต่ป่า
มือมันให้แต่สั่น
อืม
นั่น
ปึ๊บ <laughs> จับยากอยากได้จับปลาดุก อืม <laughs> ปลาดุก
คูมาลูกคูมา
ปลาดุกงามๆมึงพี่น้อง
จะพูดจะฟาดน่ะ
ไหนคือว่างูอยู่ใส่
ปลาดุก บ่ทันหู
นี่ว่าอยู่นี่แหละ แต่มันอยู่ป้าเขาไปนั่น
<laughs> ปึ๊บ นั่นอุ้ยจับเถอะ
ดูงาม
เอาไปต้มมือสดน้ำ
แน่
มามาพี่น้องเอาในยายเด้อ มื้อนี้
อืมออกมา
นั่นนั่นปลาดุกเออ
นี่นี่ งูเด็ดแต่ตัว
ไห้
คันบ่งูกับกบโอ้ยเข้าไป
<laughs> ไห้
มันดิ่งไหม
เอา เอา
เนี่ย
งูหยังล่ะเฒ่า
กูดิ
ตื่น ตาท้องตื่นงูนำ
มาหลังแล้ว
หายป่าเอาจับ
งูสองตัว
สองตัวเลย
โอ้ยพี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อน่ะเห็นบ่ปลาดุกงามๆนี่ นั่นมันดูดอยู่
ตัวหนึ่ง
นั่นเห็นบ่พี่น้องเออเอาเอา
เออเดี๋ยวมาถึงจับ
เออนั่นนี่มีแต่ตัวงามๆเลยปลาดุก นี่ตัวหนึ่ง พี่น้องเออ จับทีล่ะเจ้า
เดี๋ยว ยังเคลียร์อยู่
เขี่ยไปทางปุ่นเท้า ท่านบ่ อยู่ในไงติ เอา พี่น้องเต้นไปทางปุ่นท่านบ่ล่ะเท้า
ออกสอดมาตากกูบอก
บ่ บ่เห็นอีก นี่ไงมันพี่น้อง เห็นบ่บ่ได้ท่านบ่ได้ซ้ำนี่ ไงมันบ่นั่น เต้นไป เต้นไป เออ
นึกว่าเนี่ยมัน
นั่ง
หัวมันเอาปอกมันก็ ยวกเลย
นั่นป้าบ่ เสียงป้า มีตัวใดบ่ได้เลยเท้า
โอ้ยลูกน้ำไปหอดไว้โอ้
โอ้ยบ่ทันจับให้ทันในเด้อ <laughs> เอาลุยลุยลุย ไม่หยัง
ข่อยมันได้งูอีกแล้ว
โอ้ย
ตกใจปลาดุก
ป้าติโอ้ย เออพี่น้อง
สองโต
โอ้ย เห็นบ่ เอาไปลาบเนาะ
เห็นบ่
เออปลาดุกหน้านี่พี่น้องเห็นบ่ ตัวงามๆเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ปลาดุกหน้านั่น
โตที่หนึ่ง
เออ
คือมาเนี่ย
เอา
อืม
เออ นั่น
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง เออ นั่นเปิดพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องนั่นเอเล่เลยพี่น้อง
นี่
เออนั่น
ปลาเข็ง
อยู่ไกลๆกันนี่พี่น้องเอ้ย บึ๊บ
นี่
นี่พี่น้อง
อุ้ย
อุ้ยไหเอาเอา ท่านบ่ <laughs> โอ้ยใส่พิษคู่ ได้เหยียบประทัน เออเออ
มันได้บอกว่าหาอย่าง
เออเอาไห นั่น เอายกคืนเบิ้งให้เพิ่นเบิ้งงามๆเบิ้งเออ <laughs> นี่ เห็นบ่นั่น
อยู่ก็เป็นคู่คู่
<laughs>
คู่มันคู่กบ ก็นั่ง
เออ
เพราะมันไม่หยังเนาะ
คู่กันเลย คู่กันเลยเนาะพี่น้องไหลมา เอางานเอ้ยบัดนี้ เออ หาจดเมื่อยเอแหลว่าแต่สิบ่อันนี้ก็หมานคือเก่าเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้ายายหลงกับหมวก <laughs> ยายเป่าหลายพี่น้อง จ้า มามาใจพอแล้วอุ้ยตัวใหญ่ๆพี่น้องตัวแหลกแห่งหมานของยายด้วยจ้าเด้อ นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
อู้ตัวใหญ่อีหลี้
เบิ่งโอ ยพี่น้อง
ว้า
เบิ่งงามๆนี่
ได้จับ
ครับพี่น้องป๊า
ว้าตัวนี้ไหม
ดพี่น้อง
อือ
เฮ้ย เดี๋ยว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 อุ้ยใหญ่หมาน
ตัวนี้ไหม
ใหญ่ๆเลย ป๊าดปลาสลิดตัวนี้
ให้นอนเบิ่งพี่น้อง
ปลาสลิดหน้าเด้อจ้าเด้อนี่
อืมปลาสลิดหน้าเลย
เห็นบ่ตาทองเออ
บ่แม่นปลาสลิดโคกเด้อพี่น้องเด้อปลาสลิดหน้า
เออนี่ป้าแบบนี้เลยแซ่บดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปตัดหัวทอดเออ
ดังแกบนี่นะ
<laughs>
<laughs>
ลุย
คุบไว้ล่ะ
กูไปเลยเลยนี่พี่น้อง
ว้าพี่น้อง
บ่ เห็นบ่
ตัวงามๆเลย
ครับ นี่พี่น้อง เห็นบ่
กูมันมา
เออครูมันพอแล้วเจ้าเจ้าเจ้า
เออ
เออหาไก่กัน <laughs> ยายหาทางคุณ ยายหาทางพี่ทางคุณหาทางคุณเนาะพี่น้อง ทางคุณหาปลายายหา นั่นเอาเลย นั่นปาดตัวใหญ่ๆงามๆเลยปลาดุก เดี๋ยวปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ปลาดุกรัวๆไปเลยวันนี้ นาน แต่จะปลาดุกหนาเลยเอ้า ไม่หยังปลาดุกหนาคือกันที่เถา ปลาคอตัวนี้ ไม่หยังเถา
รุดมือ
รุดมือป้า
เขาตา
ไม่หยังกบนะ ไห้ นั่นเห็นบ่
หายไปทางไหนนี่
ไห้โอ้พี่น้องนั่น เออ
หายจ่อย
ตัวของยายเห็นบ่บ่บ่พอซ้ำ
หายเลยป่ะ
เออป้าดพี่น้อง เออจะคอยหลางเบิ่งเรื่องมามเนาะพี่น้องหาหาไปเรื่อยๆ เออ เรื่องผ้าห้อง ลมมันหนาวมาอีกเลยไม่หยัง
ไหน
ไห้
ป้าที่มันดังมาปอกอยู่หายจ่อย
เอา
มาตำมือหายเลย
เท้า
แล้วป้ามันไปดูดพี่น้อง
เออ
มีสูตรไหลเลย
<laughs> บอกว่ามันสิหมอบจังสั้น <laughs> เห็นบ่นั่นป๊าดเห็นบ่ ตัวใหญ่ๆงามๆเลย อู้เห็นบ่พี่น้องมันหมอบอยู่
มันนอน
คือกันกับกบขากมันนอนละงองอยู่
มันนอนครับ
ท่าน
เมื่อ
ท่านอยู่ <laughs> เร็วคักเนาะพี่น้องแต่ทอง บ่ให้พี่น้องเห็นเลยยันติดลงน้ำ
อย่ามันรุดมือพี่น้อง มันไปรุดมือแล้ว
คือเก่า
เอาคู่มาเนี่ย
อยู่บ่อยู่มาเกือบที่ตม หนาวปานใด
ไม่อย่างจะ โอ้
ป้าเลยเนาะค่อยๆมันดี
<laughs> กดปืนมันนอนลงหงองอยู่เนาะมันล่มแล้วมันขึ้นเนาะแม่นบ่
มันเถือมาที่
เออนั่นเห็นบ่พี่น้อง มันก็บืน
คนหา คนหาป่า กระเถือขึ้นมา
อืม
หาหมีหาหยังที่
ไห้ คือให้เปิดคอยเถา
นี่มันก็ขึ้นมาที่ก้านนี่มันเถืออยู่นี่นี่เห็นบ่นี่
ตี ตี นะเอาเปิดแห้งๆให้เพิ่นเบิ่งนำนี่
นี่ นี่
นั่นพี่น้องเห็นบ่ จับเขา
สองได้นี่
นะอยู่ปึ๊บ
ตัวนี้ไปไหนก่อน ละ
นี่หยัง
นี่ตัวนึงนี่นี่
ให้แม่
นี่ หัวใจนี่
ให้หัวไปทางไหนจะได้
หัวไปนอน
จบเลย เอา ท่านดูติ ตายคุ้มอยู่
โอ้ยค่ะ
นี่พี่น้องคุ้มจะได้เลย ไป นั่น
มาเด้อมาเด้ออย่าหักโหม กลับบ้านกลับบ้าน เท่าแล้วอย่าหักโหม มาเด้อตาทองมาเด้อยาจ้าไม่กา พาพามวนโอ้ยพาเมื่อย พามวนกับพาผ่อนพาหนีตัวนี่จะเรียกว่าพาเมื่อย มีหยังใหญ่
โอ้มันอยู่ในน้ำนี่เบิ่งงามๆเลยวุ้มือตาแล้วมือตาแล้ว
โอ้ไรหู ไรหูไรตาขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย
นี่
อืม
ปื๊ดนี่เห็นบ่หมานหมานเอ้า
มานมานมาน
โอ้ยยายบ่ได้ป้าเลยยายได้ยายได้ตั้งแต่กบเลยมือนี้เอา เอา ประมาณคือข่อยดอกข่อยได้แต่ป้าโอ้ยข่อยได้แต่กบ
เออเจ้าได้แต่ป้าก็ได้แต่ป้า พอก็ได้แต่กบเนาะ
ว่าจะหาโคบหลายก็กำลังมันอยู่
บ่แม่นมันหยังได้ มันเอาป้า
นะพี่น้อง
มันเอาป้า
นั่น นี่
ของคนไรพ่อป้า
ไปเจาะอัน ไป
น้ำเปรี้ยว
ไหนลงไป
บ่ไงซ้ำนี้อีก
พี่น้องปอด อื้อเต้นออกเอเลย
เออ นี่
หมานคือเก่า
หมานคือเก่าพี่น้องเออ
เออพี่น้องเห็นบ่
ตื่นอยู่อยู่
เออ ว่าสิบ่หมานก็หมานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหาจดลีนติดเอา
ดู แมน
ป้ากับหมานคือเก่า
นี่ เห็นบ่พี่น้อง
นี่พี่น้องเออ
เออ
อืม
อือเออ ยายได้พ่อโอ้ยได้รั่วๆไปเลยแหละมื้อนี้บ่ได้พ่อกินพ่อหยอกได้พ่อหมกพ่อต้ม คันยายก็สิจบคลิป มาหากบ ไต่เพื่องกับหาป่าไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าฝากก่อนถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ยายยายรักพี่น้องทุกคนด้วยจ้าให้รักษาสุขภาพอยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนด้วยจ้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆจะคอย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามคลิปยายต่อไปเลยด้วยจ้า
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายด้วยดีเสมอมาเด้อจ้าจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บ
รักนะสวัสดีค่ะอีกข้างค่ะ
ไปพี่น้อง